พรีวิวก่อนเกมโปรตุเกสเจอสวิตเซอร์แลนด์ในฟุตบอลโลก 2022 รอบ 16 ทีมสุดท้าย ฟุตบอลโลก 2022 รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ คู่สุดท้ายในรอบนี้เลยก็คือโปรตุเกสจะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ โดยจะแข่งขันกันในคืนวันอังคารที่ 6 ธันวาคมเวลาตี 2นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาย้อนดูเส้นทางของแต่ละทีมกันก่อนเลยนะครับ ฝั่งโปรตุเกสนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยชนะทั้งกาหน้าและชนะทั้งอุรุกวัยมาได้นะครับ แต่ในนัดสุดท้ายก็พลิกล็อกแพ้เกาหลีใต้ไปอย่างน่าเหลือเชื่อนะครับ2-1 แต่อย่างไรก็ตามครับด้วยผลงานที่พวกเขาทำเอาไว้นะครับมันก็ดีพอครับที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเข้ารอบไปด้วยฐานะแชมป์กลุ่ม H นะครับส่วนทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับพวกเขาอยู่กลุ่ม G ครับร่วมกลุ่มกับบราซิลแคเมรูนและเซอร์เบีย โดยนัดแรกนะครับพวกเขาสามารถเอาชนะแคเมรูนไปได้ 1-0 หลังจากนั้นก็แพ้บราซิล 1-0 แล้วก็มาชนะเซอร์เบียได้2-3นะครับผ่านเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม G ต่อมานะครับเรามาดูสภาพความพร้อมของแต่ละทีมนะครับฝั่งโปรตุเกสเนี่ยต้องรอดูนักเตะ 3 รายครับ คนแรกก็คือโอตาวิโอจาก FC ปอร์โตนะครับ ส่วนอีก 2 คนก็คือ 2 แข้งของเปแอสเชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมนเดสและเปเรล่า แมนเดสเนี่ยน่าจะกลับมาได้เดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 โน่นเลยครับ ส่วนดานิโลเปเรล่านะครับ คาดการณ์ว่าจะกลับมาได้ 2-3 วันนะครับ ไม่แน่ อันนี้ต้องรอดูครับ ส่วนฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นะครับมีปัญหานักเตะอยู่ 2 คนครับ นั่นก็คือเอลเวดี้และยานซอมเมอร์นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมที่ทั้งสองคนเนี่ยมีปัญหาไข้หวัดขึ้นครับ ต้องรอดูครับว่าจะกลับมาทันหรือเปล่า ต่อมานะครับเรามาดูคาดการณ์ 11 ผู้เล่นที่น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ โปรตุเกสเนี่ยน่าจะมาในระบบ 4-3-1-2 นะครับผู้รักษาประตูดิเอโกคอสตาจาก FC ปอร์โตแบ็คขวาดิโอโกดาโลจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบ็คซ้ายคันเซโลจากแมนซิตี้และคู่เซนเตอร์เปเป้ยืนคู่กับรูเบนดีอาสต่อมามิดฟิลด์3ตัวก็จะมีเบราโดซิวา ลูเวนเนเวส และคาวโย และกลางรุกก็จะเป็นบรูโน่แฟนเดส ส่วนหน้าคู่ก็จะมีจาวฟิลิก และ cristiano ronaldo นั่นแหละครับ ถ้าหากเราดูตามนี้นะครับ ความพร้อมของโปรตุเกสก็ถือได้ว่าค่อนข้างเต็มเหมือนกันนะ หลังจากที่แพ้เกาหลีใต้คือเกมนั้นเนี่ย พวกเขาส่งตัวสำรองลงเยอะมากให้โอกาสดาวรุ่งเยอะมากนะครับ ก็ไม่แปลกหรอกครับที่จะแพ้ดังนั้นนะครับในเกมนี้พวกเขาก็น่าจะจัดนักเตะอย่างรูเบน ดีอาส เบโดซิวา บรูโน่ แฟนเดส และจาวฟิลิกลงเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับนะก็เรียกว่าจัดเต็มจริงๆครับ ส่วนฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างพร้อมเหมือนกันนะครับ น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งพวกเขาก็ไม่น่าจะปรับทัพไปจากเกมที่เจอกับเซอร์เบียมากเท่าไหร่นักนะครับ โดยผู้เล่นตัวหลักๆของพวกเขาก็จะมีมานูเอล คานจี กรานิชชากา เซอร์ดันสเครี และเอมโบโลนะครับ ซึ่งผู้เล่นเหล่านี้ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพร้อมเพรียงกันนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องลุ้นอาการของผู้รักษาประตูตัวจริงอย่างยานซอมเมอร์นะครับให้กลับมาทันนั่นก็คือสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ คือทั้งสองทีมเนี่ยมีสถิติที่น่าสนใจมากก็คือ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ ยังไม่มีเกมไหนที่เสมอกันเลยสักนัดเลยนะครับแหมเรียกได้ว่า ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับ แต่โดยรวมนะครับโปรตุเกสชนะไป 3 ส่วนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยชนะไป 2 ครับ จาก 5 นัดหลังสุดนะ นั่นแหละครับ หากดูจากสถิติ head to head นะครับโปรตุเกสก็ดีกว่าเล็กน้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกันทั้งใน Nation League หรือเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าจะยกให้ชาติไหนได้เปรียบก็แน่นอนครับโปรตุเกสผู้เล่นเนี่ยโอ้โหมาแบบจัดเต็มจริง ๆ ถึงแม้ว่าสวิตเซอร์แลนด์จะทำผลงานได้ดีในรอบแบ่งกลุ่มก็ตามนะครับ แต่พอถึงรอบลึกๆในทัวร์นาเมนต์นะครับ พวกเขาก็มักจะตกม้าตายก่อนเสมอครับสุดท้ายนะครับ ขอฟันธงว่าโปรตุเกสชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 ละกัน แต่ผมขอออกตัวนะครับว่าผมไม่ใช่เซียนอะไรนะครับ ผมทายไม่ค่อยถูกด้วย บอกไว้เลย แล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงคิดว่าเกมนี้สกอร์จะออกมาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน